นี่คือประตูทะลุมิติ มันไม่ใช่ประตูทะลุมิติเฟ้ยมันคือนิวเคลียร์ ข้าไม่เชื่อ ข้าจะเข้าไปดู ว้ายสมน้ำหน้าโอ้โห กระดูก ไอ้โง่เอ้ยนี่มันนิวเคลียร์ไอ้สัตว์อือ โอ้ ฮ่าฮ่ามีจักเม็ดบ่ครับฮ่าฮ่ามีจักเม็ดบ่ครับฮ่าฮ่ามีจักเม็ดบ่ครับ กูบ่มี บ้า ฮ่าฮ่ามีจักเม็ดบ่ครับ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  ฮ่าฮ่ามีจักเม็ดบ่ครับกูบ่มีนี่ ฮ่าฮ่ามีจักเม็ดบ่ครับ ฮ่าฮ่ามีจักเม็ดบ่ครับกูบ่มี ยังวะเนี่ย ปืนเหี้ยยังวะ
ลาซาด้ามีทุกสิ่งที่
ไอ้ ปืนนี่ปืนยังวะอ้ายถือเจ้าของไอ้สัส ถือเจ้าของ อ้ายหนอยิงจังไดวะ เฮ้ย มันยิงจังไดวะ โอ้โห ยิงบ่เป็นเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันใส่จังไดว่าปืนเนี่ยวะ เออ มันใส่จังไดว่าปืนเนี่ยอ้าย มันใส่จังไดเดี๋ยวนี่ โอ้โหมันยิงจังไดวะ เออ เออจังสีแม่ เออกูมาเที่ยวแถวนี้วะ หยุดนี่คือการปล้น ส่งเงินมาให้หมดเขาบ่อยากแดกบาสุก้ากู ผมบ่มีเงินเออครอบครัวผมก็ยากจน อืมบ่มีเงินก็เอานี่ไปกิน
في عام ألف وتسعمائة وستة وأربعين أطلق الجيش الأمريكي سلاحا نوويا.